วัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะพี่น้อง จะพามาทำแกงส้มผักรวมนะคะพี่น้อง อันนี้หม้อใหม่เด้อค่ะ งวดที่แล้วยายสิตำกระชายตำปลาใส่นำนะคะพี่น้อง งวดนี้เราจะแกงแบบน้ำใสๆ เลยค่ะ ผักก็จะมีผักกาดขาวค่ะ ดอกแคค่ะ กวางตุ้งค่ะ ผักบุ้งค่ะ และอันนี้ก็คือหัวไชเท้า ยายต้มไว้ก่อนเลยค่ะ เพราะว่ามันใช้เวลาโดนกว่าหมู่ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมะกรูด ขาดบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง แกงส้มนะคะ แล้วก็น้ำบักขามเปียกค่ะนะคะ บางคนก็จะใส่บักนาวนะคะ แต่ว่าของยายจะใส่น้ำบักขามเปียกกับบักกรูดค่ะ และอันนี้ก็คือกุ้งสดค่ะ ไม่เน้นกุ้งค่ะ เน้นผักอย่างเดียวค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้เฮาละลายน้ำพริกแกงส้มกับต้มใส่หัวไชเท้าเปื่อยแล้วค่ะ ต่อไปก็คือใส่ผักกาดขาวลงไปค่ะ ตามด้วยกวางตุ้งค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะพี่น้อง งวดที่แล้วที่ยายเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ ทั้งคลิปสั้นคลิปยาวเนี่ย ของยายจะเป็นแบบว่าโขลกกระชาย แล้วก็ตำปลาทูน่าหรือปลากระป๋องใส่ลงไปนำ แต่งวดนี้บ่เลยค่ะ เป็นน้ำแกงส้มใสๆ ค่ะ ก็จะแซ่บไปอีกแบบหนึ่งนะคะพี่น้อง บ่แม่นแกงส้มแปะซะคืองวดที่แล้วนะคะ มื้อนี้เฮ็ดแบบว่าบ่อยากให้เสียเวลาพี่น้อง ก็เลยต้มหัวไชเท้าไว้ก่อนค่ะ ให้มันเปื่อยก่อน เพราะหัวไชเท้านี่จะต้องใช้เวลาโดนกว่าหมู่ค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ต้มผักกาดขาวให้เปื่อยสุกก่อนค่ะ พอผักกาดขาวให้เริ่มสุกค่ะ ตามด้วยดอกแคค่ะ ดอกแคทุกครั้งที่เราแกงเลยค่ะ ยายจะเอาทั้งเกสรแบบนี้เลยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ สิบ่เด็ดออกนะคะ แต่ว่าถ้าแกงหลายๆ มันสิขมสิเฟื่อนนะคะ แต่ว่าผู้ใดบ่ชอบก็เอาออกแบบนี้ก็สิแซ่บไปอีกแบบหนึ่งนะคะพี่น้อง ใส่ลงไปค่ะ หลังจากดอกแคเริ่มสุกค่ะ ตามด้วยผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งก็ใส่หลังสุดเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะกรูดใส่ลงไป ตามด้วยน้ำบักขามเปียกนะคะ ยายสิใส่แค่หนึ่งทัพพีค่ะ เพราะว่าบักขามเปียกเจ้านี้นะคะ เปรี้ยวจริงๆ ค่ะ แล้วเรามีมะกรูดใส่ลงไปแล้วค่ะ หอมๆ แล้วค่ะพี่น้องนะคะ ผู้ใดมักเปรี้ยวกว่านี้ก็ใส่ได้ไปอีกค่ะ นะคะพี่น้อง ใส่บักกูดมันจะให้ความหอมกว่าบักนาวเลยค่ะพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเฮ็ดอยากมาได้ค่ะ หอมอีหลีค่ะ หลังจากนั้นค่ะ จะใส่ผงปรุงรส ใส่ <laughs> โอเคเลยค่ะพี่น้อง 1 ช้อนโต๊ะใหญ่ๆ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บบวกน้ำตาลทราย ใส่ปี๊บก่อนนะจ้า ปี๊บนี่มันจะให้ความหวานประมาณนี้ค่ะ จะให้ความหวานแบบว่าหวานนุ่มนวล หวานแบบพอดีพอดีอะค่ะพี่น้อง ว่าง่ายๆ เนาะค่ะ แต่ว่าน้ำตาลทรายมันจะหวานแหลมปี๊ด หวานแบบประเภทว่าสาวเปรี้ยวอะค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ใส่อีก 2 ช้อนค่ะ นะคะ หลังจากนั้นตามด้วยน้ำปลาค่ะ นี่ค่ะ เราจะใส่ลงไป 2 ทัพพี เพราะว่าใส่ผงปรุงรสไปแล้ว แล้วก็ในน้ำพริกแกงส้มมันจะมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ต้มให้น้ำตาลละลายค่ะ มื้อนี้ยาวเฮ็ดแบบว่ารวบรัดแล้วก็กระชับขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง ทุกครั้งยาวสิเฮ็ดละเอียดให้เห็นเลยค่ะ แต่ว่ายาวเคยทำไปหลายคลิปแล้วนะคะ วันนี้ก็เอาแบบกระชับขึ้นหน่อย เพื่อนๆ ก็จะได้ไม่ต้องรำคาญเวลาเบิ่งสำหรับคลิปยาวเกินไปนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ตามกุ้งสดใส่ลงไปนะคะ รอให้กุ้งสุกจักคราวหนึ่งค่ะพี่น้อง ค่อยคนนะคะ นี่ค่ะ เริ่มคนเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ชิมรสเลยค่ะ อร่อยแซ่บอีหลีพี่น้อง เปรี้ยวแล้ว เค็มแล้ว หวานแล้ว โอเคเลยค่ะ บ่ต้องเติมหยังอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าซิมปุ๊บก็แซ่บปั๊บนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง แกงส้มผักรวมนะคะ สูตรน้ำใสค่ะ บ่แม่นแปะซะนะคะ น้ำจะออกใสๆ บ่มีเนื้อปลา บ่มีหยังจั่งซี้ค่ะพี่น้อง แซ่บไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ความเด็ดอยู่ที่มะกรูดค่ะพี่น้อง มีหลายใส่หลายเด้อค่ะ แต่ว่าพยายามอย่าเอาเม็ดใส่ลงไป ไม่งั้นขมทั้งหม้อค่ะพี่น้องนะคะ ให้บีบแล้วก็ช้อนเม็ดออกให้เบิดเลยค่ะ รับรองว่าแกงส้มเฮาจะมีความหอมนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะยกออกจากเตาไปตั้งให้เบิ่งหม่องแจ้งๆ จ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ แกงส้มผักรวมสูตรน้ำใสค่ะ กำลังฮ้อนๆ ควนฮวนๆ เลยค่ะพี่น้อง น้ำใสคืออีหยังค่ะ ก็คือยาวบ่โขลกปลา บ่โขลกกระชายใส่ บ่ได้เฮ็ดแบบว่าแปะซะนะคะพี่น้อง น้ำใสก็จะแซ่บไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ความหอมอยู่ที่มะกรูดที่เราใส่ลงไปค่ะ ความเปรี้ยวตัดด้วยมะขามเปียกเนาะค่ะ บางคนก็สมัครบักนาวใส่ลงไปได้ค่ะ แต่ยาวบ่ชอบนะคะ เพราะว่าใส่ลงไปเยอะๆ มันจะขมนะคะ มะนาวยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่ามะขามเปียกกับมะกรูดนี่ใส่ลงไปหอมค่ะ มะกรูดนี่จะส่งความหอม แต่ว่าอย่าให้เม็ดลงไปนำเด้อค่ะ พยายามเอาเม็ดออกให้เบิดค่ะพี่น้อง หรือใส่กระชอนบีบเนาะค่ะ ไม่งั้นถ้ามีเม็ดลงไปแกงทั้งหม้อกินไม่ได้เลย ขมนะคะพี่น้อง ได้เทถิ่มทันทีค่ะพี่น้อง บ่แซ่บ สำหรับผู้ใดบ่มักขมนะคะ มื้อนี้ยาวเฮ็ดแบบว่ารวบรัดค่ะ ยาวบ่ได้บอกรายละเอียด แต่แบบว่า ละลายน้ำพริกอิหยังซั่นนะคะ เพราะว่ายายเคยเฮ็ดไปแล้ว ยายก็ละลายน้ำพริกแล้ว เอาหัวไชเท้าใส่ต้มจนสุกแล้ว ค่อยมาให้เบิ่งตอนที่แบบว่าใส่ผักแล้วก็ปรุงรสนะคะ วันนี้จะเน้นช่วงเนื้อๆ ไม่เน้นน้ำเท่าไหร่ค่ะพี่น้องนะคะ เอาแต่สาระเป็นหลักนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้าพี่น้อง มีสองสูตรเด้อจ้าพี่น้อง อย่าสับสนนะคะ สว่าเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีก อันนี้สูตรน้ำใสค่ะ สูตรบ่แม่นสูตรแปะซะนะคะ พี่น้อง มาค่ะ เอาถ้วยเอาชามมาตักมากินมาอยากด้วยกัน หม้อบักใหญ่เลยค่ะ แกงส้มผักรวมกุ้งสดค่ะ